คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนพูดไม่เยอะ แต่เรากลับจำเขาได้ไม่ลืม ทำไมบางคนเดินเข้ามาเพียงไม่กี่นาที แต่ทิ้งความรู้สึกดีไว้ได้นาน ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือจิตวิทยาของความประทับใจ ศาสตร์ที่อยู่ลึกในหัวใจของมนุษย์ทุกคน และในวันนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จัก ห้า สิ่งที่มนุษย์ประทับใจสุดๆ สิ่งที่ถ้าคุณเข้าใจและใช้มันอย่างจริงใจ มันจะเปลี่ยนวิธีที่คนมองคุณตลอดไป เพราะความประทับใจไม่ใช่การแสดงให้เขาชอบ แต่คือการเป็นในแบบที่หัวใจคนอื่นรู้สึกได้ ถ้าพร้อมแล้ว มาดูกันว่า มนุษย์เราประทับใจอะไรมากที่สุด และคุณจะใช้สิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร บทที่หนึ่ง มนุษย์ประทับใจ ความจริงใจมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ในยุคที่ใครๆ ก็อยากดูดี มีฟิลเตอร์แต่งหน้า มีคำพูดแต่งใจ เราลืมไปว่าสิ่งที่คนอยากได้มากที่สุด ไม่ใช่ความ perfect แต่คือความจริงใจ เพราะมนุษย์มี sense บางอย่างที่จับได้ว่าใครพูดจากใจ และใครแค่พูดให้ดูดี เวลามีคนพูดกับคุณด้วยความจริงใจ มันไม่จำเป็นต้องสวยหรู แต่มันรู้สึกได้เหมือนแสงอุ่นๆที่ใจ คุณจะรู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้คนคนนั้นโดยไม่รู้ตัว คนอาจหลงไหลในความสวยงาม แต่จะผูกพันกับความจริงใจเท่านั้น ขยายความทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาพบว่า สมองมนุษย์สามารถตรวจจับความไม่จริงใจได้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เมื่อคำพูดไม่ตรงกับสีหน้า น้ำเสียง หรือพฤติกรรม สมองเราจะส่งสัญญาณเตือนทันทีว่า ระวังคนนั้นไว้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนพูดเก่ง แต่เราไม่ไว้ใจ ขณะที่บางคนพูดน้อย แต่เรากลับรู้สึกอบอุ่นทันที ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงเวลาคุณมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่พูดจาซื่อตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่แสแสร้ง เขาอาจไม่ได้พูดคำหวาน แต่ทุกคำที่พูดเชื่อถือได้ นั่นคือเหตุผลที่คุณสบายใจเวลาอยู่กับเขา หรือแม้แต่ในความรัก คนเรามักไม่ได้ต้องการคนดีที่สุด แต่ต้องการคนที่ไม่โกหกใจ เพราะความจริงใจคือของขวัญที่หายากในโลกที่ทุกคนพยายามเป็นใครก็ไม่รู้ วิธีนำไปใช้จริง พูดจากใจไม่พูดเพราะอยากให้เขาชอบ ก่อนพูดอะไร ลองถามตัวเองว่า เราพูดเพราะรู้สึกจริง ๆ หรือเพราะอยากได้อะไรจากเขา ถ้าเป็นอย่างหลัง หยุดไว้ก่อน ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คนไม่ได้ประทับใจคนที่ดูไม่มีจุดอ่อน แต่จะประทับใจคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ อย่าฝืนเป็นคนอื่น เพราะความจริงใจไม่สามารถเลียนแบบได้ และยิ่งคุณพยายามเป็นใครมากเท่าไหร่ คุณยิ่งห่างจากความน่าจดจำที่แท้จริงมากเท่านั้น สรุปบทที่หนึ่ง ความจริงใจคือพลังเงียบที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มันไม่ต้องใช้คำพูดเยอะ ไม่ต้องใช้เทคนิค แค่พูดในสิ่งที่รู้สึกจริง ๆ ทำในสิ่งที่ตั้งใจจริง ๆ และสุดท้าย ผู้คนจะจำคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่คุณพยายามจะเป็น ประโยคปิดท้ายบทที่หนึ่ง อย่ากลัวที่จะจริงใจ เพราะคนที่เห็นค่าความจริงใจของคุณ คือคนที่คู่ควรจะอยู่ในชีวิตคุณจริง ๆ บทที่สอง มนุษย์ประทับใจคนที่ฟังเขาอย่างแท้จริง คุณรู้ไหม หนึ่งในสิ่งที่ทำให้มนุษย์รู้สึกมีค่าที่สุด ไม่ใช่ตอนที่มีคนพูดดีกับเรา แต่คือตอนที่มีคนตั้งใจฟังเราจริง ๆ เพราะในโลกที่ทุกคนอยากพูด คนที่ยอมเงียบเพื่อฟังเรา คือคนที่หายากที่สุด มนุษย์ไม่ได้ต้องการคนเข้าใจทุกอย่าง แต่ต้องการแค่คนที่ฟังโดยไม่ตัดสิน มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาพบว่าเวลามีใครตั้งใจฟังเราจริง ๆ สมองจะหลั่งสารโดปามีนและออกซิโทซิน สารแห่งความสุขและความไว้วางใจ นั่นแปลว่า การฟังไม่ใช่แค่การใช้หู แต่มันคือการเชื่อมโยงหัวใจ ในทุกครั้งที่คุณฟังใครโดยไม่ขัด ไม่สอน ไม่ตัดสิน คุณกำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้เขา และมนุษย์ประทับใจสิ่งนี้มากกว่าคำพูดสวยหรูใดๆทั้งหมด ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงเวลาที่คุณเศร้า เหนื่อย หรือรู้สึกไม่มีใครเข้าใจ แล้วมีใครสักคนที่แค่นั่งอยู่ข้างๆ ฟังคุณระบายโดยไม่พูดแทรก ไม่บอกว่าอย่าคิดมาก หรือเธอต้องเข้มแข็งนะ แค่ฟัง เฉยๆ แต่คุณกลับรู้สึกเหมือนได้รับพลังบางอย่าง นั่นแหละคือพลังของการฟังอย่างแท้จริง เพราะบางทีคนเราไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการความเข้าใจ และความเข้าใจนั้นเริ่มจากการฟัง วิธีฟังให้คนรู้สึกมีค่า จิตวิทยาเชิงปฏิบัติ ฟังด้วยใจไม่ใช่เพื่อจะตอบ เวลาฟังอย่ามัวแต่คิดว่าจะพูดอะไรต่อ แต่จงตั้งใจฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะหรือแก้ให้ มองตาใช้ภาษากาย การสบตาเบาๆ พยักหน้าหรือเอียงศีรษะเล็กน้อย เป็นภาษากายที่ส่งสัญญาณว่าฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ มันทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและไม่โดดเดี่ยว อย่าตัดสิน แค่รับฟัง คำพูดอย่างทำไมไม่ทำแบบนั้น หรือมันก็เรื่องเล็กเอง คือสิ่งที่ทำลายความไว้วางใจอย่างเงียบๆ จงเปลี่ยนเป็นคำถามที่เปิดเช่น เธอรู้สึกยังไงตอนนั้น มันยากมากไหมสำหรับเธอ นี่คือคำถามที่เปิดประตูหัวใจคนได้จริง ฟังด้วยความสงบ เวลาฟังอย่าพยายามรีบแก้ อย่าด่วนสรุป แค่ปล่อยให้เขาได้ปลดปล่อย บางครั้งสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ทางออก แต่คือพื้นที่ให้ใจได้หายใจ คนที่พูดเก่งอาจทำให้เราประทับใจในตอนแรก แต่คนที่ฟังเป็นจะอยู่ในใจเรานานกว่าเสมอ ขยายความต่อ ในการสื่อสารของมนุษย์ การฟังคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ทุกแบบเติบโต ไม่ว่าจะเป็นความรัก มิตรภาพ หรือการทำงาน เพราะทุกคนต้องการรู้สึกว่าเสียงของฉันมีค่า แต่ในความเป็นจริงเรากลับใช้เวลาพูดมากกว่าฟัง เราพูดเพื่ออธิบายเพื่อให้คนเข้าใจเรา แต่เราลืมว่าอีกฝั่งก็อยากให้เราฟังเขาเหมือนกัน จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า reciprocal attention หรือความสนใจแบบแลกเปลี่ยน หมายถึงเวลาคุณให้ความสนใจใครอย่างแท้จริง เขาจะตอบกลับด้วยความสนใจที่จริงใจเช่นกัน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนที่ฟังเก่งมักมีเสน่ห์ เพราะเขาไม่ได้แค่ฟังด้วยหู แต่ฟังด้วยหัวใจ สรุปบทที่สอง ถ้าคุณอยากสร้างความประทับใจที่ยั่งยืน อย่าพยายามพูดให้ดี แต่ฟังให้เป็น เพราะในความเงียบของการฟังนั้น คุณกำลังบอกอีกคนหนึ่งว่า คุณสำคัญสำหรับฉันนะ และไม่มีอะไรทำให้คนประทับใจได้มากไปกว่า การรู้สึกว่า ฉันมีค่าในสายตาเธอจริงๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงพูด คนที่เลือกจะฟังด้วยหัวใจ คือคนที่โลกไม่เคยลืม บทที่สาม มนุษย์ประทับใจคนที่ยอมรับในตัวตนของเขาได้โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลง มนุษย์ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่กลัวเหมือนกัน นั่นคือ กลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ เราทุกคนอยากเป็นตัวตน แต่ในขณะเดียวกันก็กลัวว่าถ้าเป็นตัวตนแล้ว คนอื่นจะไม่รักเราอีกต่อไป และนี่คือเหตุผลที่ทำให้คนที่ยอมรับเราได้โดยไม่พยายามเปลี่ยนเรา กลายเป็นคนที่เราประทับใจที่สุด ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การหาคนที่ดีที่สุด แต่คือการยอมรับคนคนหนึ่งในแบบที่เขาเป็น มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาคาร์ล โรเจอร์ส ผู้ให้กำเนิดแนวคิด Unconditional Positive Regard หรือการยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข กล่าวไว้ว่า มนุษย์จะเติบโตได้ดีที่สุดในสภาพแวดล้อมที่เขารู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องแสร้งเป็นใคร เพื่อที่จะถูกรัก นี่คือหนึ่งในหลักการจิตวิทยาที่ลึกซึ้งที่สุดในโลก เพราะมันอธิบายได้เลยว่าทำไมเราถึงผูกพันกับคนบางคน แม้เขาไม่สมบูรณ์แบบเลยก็ตาม มนุษย์ทุกคนต้องการรู้ว่า ฉันเป็นแบบนี้ก็ยังมีค่า และเมื่อมีใครสักคนยอมรับในความเป็นเราได้ โดยไม่พยายามแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง จิตใจเราจะรู้สึกปลอดภัยอย่างลึกที่สุด ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือคนในครอบครัว เขาอาจไม่ได้พูดคำหวาน แต่เวลาอยู่กับเขา คุณไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องทำตัวให้ดูดี ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน นั่นแหละคือความสบายใจของการถูกยอมรับ หรือบางทีคุณอาจเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายพูดว่า ฉันรักเธอนะ แต่ถ้าเธอเปลี่ยนตรงนี้ได้ก็คงจะดี ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ในจิตใจลึกๆ คำว่า แต่มันทำให้เรารู้ว่า ความรักนั้นมีเงื่อนไข และไม่มีอะไรเจ็บเท่าการรู้ว่า ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครสักคนรักฉัน วิธีฝึกการยอมรับผู้อื่นอย่างแท้จริง แยกการยอมรับออกจากการเห็นด้วย ยอมรับไม่ได้แปลว่า คุณต้องเห็นด้วยกับทุกสิ่งที่เขาทำ แต่มันหมายถึงการเคารพในสิทธิ์ที่เขาจะเป็นเขา โดยไม่พยายามทำให้เขาเหมือนคุณ ฟังเขาด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยอคติ ทุกคนมีเหตุผลของการเป็นแบบนั้น แทนที่จะตัดสินว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยน ลองถามว่า อะไรทำให้เขาเป็นแบบนี้ คำถามแบบนี้จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งหมดของคุณ อย่าพยายามทำให้ใครสมบูรณ์แบบในแบบของคุณ เพราะไม่มีใครอยากเป็นโครงการที่ต้องแก้ไข ทุกคนอยากเป็นตัวตนที่ได้รับความเข้าใจ เริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อน ความจริงคือ คนที่ตัดสินคนอื่นง่าย มักเป็นคนที่ยังไม่ให้อภัยตัวเอง เมื่อคุณยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้ คุณจะเริ่มยอมรับคนอื่นได้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เรามักตกหลุมรักคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องพยายามเป็นใครอื่นอีกต่อไป ขยายความต่อจิตวิทยาเชิงลึก ในระดับลึกของจิตใจมนุษย์ การถูกยอมรับคือพื้นฐานของการมีสุขภาพจิตที่ดี เพราะเมื่อเรารู้ว่าเรามีคุณค่าในแบบที่เราเป็น เราจะไม่ต้องวิ่งไล่หาการยอมรับจากภายนอก เราจะไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องหลบซ่อนตัวตนแท้จริงของเราอีก และนี่คือเหตุผลว่าทำไม คนที่ยอมรับในความแตกต่าง มักดูน่ารักในสายตาคนอื่นเสมอ เพราะเขาให้ความรู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้ว ฉันไม่ต้องพยายาม นั่นคือความสบายใจที่ลึกที่สุด ความสบายใจที่กลายเป็นความประทับใจที่ไม่ลืมง่ายนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณอยากให้ใครประทับใจในตัวคุณ จงเริ่มจากการมองเห็นเขาในสิ่งที่เขาเป็น แทนที่จะมองในสิ่งที่เขายังขาด พูดคำง่ายๆอย่าง ฉันเข้าใจนะว่าเธอเป็นแบบนี้ หรือไม่เป็นไรเลยนะ ที่เธอรู้สึกแบบนั้น คำพูดเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่ในหัวใจของอีกฝ่าย มันคือเสียงแห่งการปลดปล่อย สรุปบทที่ สาม การยอมรับใครสักคนในแบบที่เขาเป็น คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะมอบให้ใครได้ เพราะมนุษย์ทุกคนไม่ได้ต้องการถูกเปลี่ยน แต่อยากถูกเข้าใจ และเมื่อคุณเข้าใจใครได้ในแบบที่เขาเป็น คุณจะอยู่ในใจเขาแม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเรายอมรับกันได้โดยไม่พยายามเปลี่ยนอีกฝ่าย ความสัมพันธ์นั้นจะกลายเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด บทที่ สี่ ความอ่อนโยนที่แข็งแกร่งกว่า พลังที่เปลี่ยนใจคนได้โดยไม่ต้องบังคับ โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยเสียงตะโกน ทุกคนพยายามพูดให้ดังที่สุด เพื่อให้ตัวเองถูกรับฟัง แต่สิ่งที่ทำให้คนเปิดใจไม่ใช่เสียงที่ดัง แต่คือความอ่อนโยน คนที่แข็งแรงจริง ไม่ใช่คนที่เอาชนะคนอื่นได้ แต่คือคนที่อ่อนโยนได้แม้จะเคยเจ็บ มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาพบว่า สมองมนุษย์จะป้องกันตัวเองทันที เมื่อรู้สึกถูกบังคับหรือถูกตัดสิน แต่จะเปิดรับอย่างเต็มใจ เมื่อรู้สึกถึงความอ่อนโยน ความเมตตา และความเข้าใจ เพราะอารมณ์อ่อนโยนไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง สีหน้า หรือพฤติกรรม จะกระตุ้นการหลั่งของออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ แปลว่า ความอ่อนโยนคือกุญแจที่เปิดประตูหัวใจมนุษย์ได้จริง โดยไม่ต้องใช้คำพูดเยอะเลยด้วยซ้ำ ตัวอย่างในชีวิตจริง คุณเคยไหม เวลามีใครทำผิด แล้วเราด่ากลับอย่างรุนแรง ผลคือเขาปิดใจไม่ฟังอะไรเลย แต่ถ้าเราพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ไม่เป็นไรนะ แค่ครั้งนี้อย่าทำอีกก็พอ เขาจะรู้สึกละอายใจเอง และพยายามปรับปรุงตัวโดยไม่ต้องมีใครบังคับ นี่แหละคือพลังของความอ่อนโยน มันเปลี่ยนใจคนได้โดยไม่ต้องใช้อำนาจ ขยายความเชิงจิตวิทยา ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ความอ่อนโยนคือสัญญาณของความปลอดภัย สมองเราถูกตั้งโปรแกรมให้ผ่อนคลาย เมื่อรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามไม่เป็นภัย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแสดงความอ่อนโยนต่อใคร เขาจะค่อยๆลดการป้องกันตัว และเริ่มเปิดใจฟังคุณมากขึ้น มันเหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ น้ำที่นุ่มนวลค่อยๆซึมเข้าไป ให้รากมันดูดซับได้เต็มที่ ไม่ใช่สาดใส่จนต้นไม้ช็อก ความเข้าใจผิดที่คนมักมี หลายคนเข้าใจว่าอ่อนโยนคืออ่อนแอ แต่ความจริงคืออ่อนโยนต้องใช้พลังใจมากกว่าความโกรธ เพราะการควบคุมอารมณ์ได้ในเวลาที่มีสิทธิ์จะระเบิด นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแกร่งระดับสูงสุดของจิตใจมนุษย์ คนที่โกรธง่ายแค่ปล่อยอารมณ์ แต่คนที่เลือกจะนิ่ง ยิ้มและเข้าใจ เขาไม่ได้แพ้ เขาแค่เลือกสงบ ซึ่งเป็นชัยชนะที่ลึกกว่า วิธีฝึกใช้ความอ่อนโยนให้เกิดพลัง ฟังให้จบก่อนจะตอบ ความอ่อนโยนเริ่มจากการหยุดก่อนจะพูด บางครั้งสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการไม่ใช่คำตอบ แต่คือการถูกฟังโดยไม่โดนตัดสิน ใช้คำพูดที่นุ่มลงแต่ยังหนักแน่นในความหมาย พูดแบบนี้แทน เธอผิด เรามาลองดูด้วยกันไหมว่าตรงไหนพลาด แค่เปลี่ยนโทนเสียงและถ้อยคำ ความรู้สึกก็เปลี่ยนทันที มองด้วยตาแห่งความเข้าใจ ก่อนจะโกรธ ลองถามตัวเองว่า เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เมื่อเราเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรม ความโกรธจะค่อยๆหายไป เหลือเพียงความเมตตา ให้อภัยในสิ่งเล็กๆก่อน เพราะคนที่ให้อภัยได้ง่ายในเรื่องเล็ก จะมีหัวใจที่ใหญ่พอสำหรับเรื่องใหญ่ในอนาคต คำพูดที่นุ่มนวลอาจเปลี่ยนวันเลวร้ายของใครบางคนให้กลายเป็นวันที่เขาเริ่มเชื่อในโลกอีกครั้ง พลังของความอ่อนโยนในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนหรือครอบครัว ความอ่อนโยนคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ มันไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ใส่ใจในจังหวะเล็กๆ เช่น การพูดเบาลงในเวลาที่อีกฝ่ายเหนื่อย การไม่ซ้ำเติมในเวลาที่เขาผิด หรือการแค่จับมือโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย สิ่งเล็กๆเหล่านี้สร้างความทรงจำทางอารมณ์ที่ลึกมาก สมองจะจดจำคนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยได้ยาวนานกว่าคนที่พูดถูกเสียอีก สรุปบทที่ สี่ ความอ่อนโยนคือภาษาสากลของหัวใจ มันไม่ต้องการคำพูดหรู ไม่ต้องใช้เหตุผลมากมาย แค่ใจที่ตั้งมั่นในความเข้าใจ และมือที่ยื่นออกไปด้วยความอบอุ่น เพราะสุดท้ายคนจะไม่จำว่าคุณพูดอะไร แต่เขาจะจำได้ตลอดชีวิตว่าคุณทำให้เขารู้สึกอย่างไร ประโยคปิดท้ายบทที่ สี่ ความอ่อนโยนอาจไม่ได้เปลี่ยนโลกในวันเดียว แต่สามารถเปลี่ยนหัวใจคนหนึ่งให้เชื่อในโลกอีกครั้งได้ บทที่ ห้า ความจริงใจ พลังเรียบง่ายที่เปลี่ยนใจคนได้มากที่สุด ในโลกที่ทุกคนพยายามจะดูดี คนที่จริงใจคือคนที่โดดเด่นที่สุด มนุษย์เราต่างใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเสียงพูด เสียงหัวเราะ เสียงโฆษณา และเสียงสร้างภาพที่ดังไม่หยุด แต่สิ่งหนึ่งที่หายากที่สุดในยุคนี้ ไม่ใช่คำพูดไพเราะ ไม่ใช่รอยยิ้มที่สวย แต่คือความจริงใจ มันอาจดูเป็นคำที่ธรรมดา แต่ในความธรรมดานั้นแหละ คือความพิเศษที่สุดในจิตใจมนุษย์ ความจริงใจทำให้คนรู้สึกปลอดภัย เวลาเรารู้ว่าคนคนหนึ่งพูดกับเราด้วยใจจริง ไม่แสแสร้ง ไม่หวังผล ไม่ซ่อนเมฆไว้หลังรอยยิ้ม หัวใจของเราจะคลายเกราะทันที มนุษย์เราไม่ได้ต้องการคนเก่งที่สุด แต่มนุษย์ต้องการคนที่เข้าใจและไม่โกหกเขา แม้บางครั้งความจริงอาจจะเจ็บ แต่คนเราก็ยังเลือกจะอยู่กับความจริงมากกว่าการหลอกลวงที่หอมหวาน เพราะคำพูดจริงใจหนึ่งคำมีค่ามากกว่าคำโกหกพันคำที่พูดให้ฟังดูดี ความจริงใจสะท้อนออกมาแม้ในความเงียบ คุณเคยไหม แค่เห็นสายตาของใครบางคน คุณก็รู้ว่าเขารู้สึกกับคุณจริงๆ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่พลังของใจที่แท้จริง มันแผ่ความรู้สึกออกมาโดยไม่ต้องใช้คำ นั่นคือพลังของความจริงใจ มันไม่ต้องใช้เทคนิคจิตวิทยา ไม่ต้องพยายามสร้างภาพ เพราะความจริงใจมันคือสิ่งที่คนสัมผัสได้โดยสัญชาตญาณ คนที่จริงใจมักไม่ชนะเร็ว แต่ชนะได้นาน ในโลกนี้มีหลายคนที่สร้างความประทับใจได้เร็ว ด้วยคำพูดสวยหรูหรือภาพลักษณ์ที่น่าดึงดูด แต่คนที่อยู่ในใจคนได้นาน คือคนที่พูดตรง ทำจริง และรักษาคำพูด เขาอาจไม่ใช่คนที่ทำให้คุณว้าวในวันแรก แต่เขาคือคนที่ทำให้คุณวางใจได้ตลอดไป ความประทับใจที่ยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่จากสิ่งที่เห็น แต่มาจากสิ่งที่รู้สึกได้ลึกในใจ ความจริงใจคือสิ่งที่ซื้อไม่ได้ แต่แลกได้ด้วยความเป็นมนุษย์ มันคือสิ่งที่เท่ากันสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน จะมีตำแหน่งใหญ่โตหรือเพิ่งเริ่มต้นชีวิต ทุกคนสามารถมอบความจริงใจได้ และทุกคนก็ต้องการมันเหมือนกัน มันคือภาษาสากลของหัวใจที่ไม่ต้องแปล ไม่ต้องฝึก แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และให้เกียรติความรู้สึกของผู้อื่น ความจริงใจคือบทสรุปของทุกความประทับใจ เพราะในท้ายที่สุด ไม่ว่าคุณจะใช้เทคนิคจิตวิทยาเก่งแค่ไหน จะพูดเก่ง มีเสน่ห์ หรือมีภาพลักษณ์ดูดีเพียงใด ถ้าขาดความจริงใจ ทุกอย่างจะจางหาย แต่ถ้าคุณมีความจริงใจอยู่ในสิ่งที่คุณพูด ในรอยยิ้มของคุณ ในสายตาและการกระทำเล็กๆของคุณ คนจะสัมผัสได้ แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรเลย ในโลกที่คนส่วนใหญ่พยายามจะเป็นคนที่ดูดี จงเป็นคนที่จริงใจ แล้วคุณจะโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายาม ห้าสิ่งที่ทำให้มนุษย์ประทับใจมากที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำสิ่งยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณเป็นใครในระหว่างที่ทำสิ่งนั้น เพราะความประทับใจที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในหัว แต่มันคือสิ่งที่สะเทือนลงไปถึงใจ และถ้าคุณอยากให้ใครประทับใจคุณอย่างลึกซึ้ง จงเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด เป็นตัวเองและเป็นตัวเองอย่างจริงใจที่สุด อย่าลืมนะครับ ความประทับใจไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่โต แต่เกิดจากความเรียบง่ายที่ออกมาจากใจ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์และแชร์ เพื่อให้ข้อความดีๆ เหล่านี้ได้ส่งต่อถึงคนที่คุณรักครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะมาค้นหาความลึกของจิตใจมนุษย์ เพื่อเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง